สวัสดีค่ะ วันนี้พามารู้จักกับทรัพย์เจริญนะคะ นี่ค่ะทรัพย์เจริญ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่ที่เราผ่าแล้วแล้วแม่เขายุบลงไป แล้วก็ขึ้นมาใหม่ ต้นแม่ของเราอยู่ในกระถางหกนะคะ นี่นะคะ ทรัพย์เจริญนะคะ เขาจะมีพื้นใบสีเขียวอ่อนออกขาวนะคะ นี่ ถ้าเราผ่าแล้วไม่ป้ายแดงแบบนี้จะกลายเป็นนางฟ้านะคะ ต้นนี้ป้ายแดงเรียกว่าทรัพย์เจริญนะคะ ใบกลมค่ะ ใบค่อนข้างกลม เป็นไม้ทรงพุ่มนะคะ ไม่สูง ไม้ทรงนี้เลี้ยงดีๆสามารถเข้าประกวดได้นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้มีกี่ใบ สอง สี่ หก แปด เก้า ถ้าหลอดนี้กลางก็จะเป็นสิบ ต้นนี้เลี้ยงดีๆสามารถเข้าประกวดได้นะคะ อันนี้ต้นแม่นะคะ อ่า นี่ต้นลูกนะคะ นี่ต้นลูก เห็นไหมคะ ใบจะกลมเลยค่ะ กลมตั้งแต่เล็ก ป้ายแดง อันนี้แดงจัดมาก ทรัพย์เจริญอยู่ในกระถางสี่นะคะ นี่ต้นลูก ที่ป้ายสวยๆมีสองต้นนะคะ เป็นมีดแรก จริงๆได้หลายต้นอยู่แต่ว่าขายไปแล้ว ขายไป ขายไปตั้งแต่สองใบนะคะ ลูกค้ามาที่สวนก็ เราก็จำเป็นต้องให้ เพราะว่าเขาอยากได้เนาะ ก็จะเหลือแค่นี้เลย สองต้น ที่สวนก็ ต้นนี้ก็จะตั้งแม่นะคะ จะเอาไว้ทำจำนวนให้ได้เยอะๆ ถ้าลูกค้าสนใจ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ แม่ค้าก็จะหาให้อาจจะแบบหาที่สวนที่รู้จักกันมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเน้นที่ป้ายสวยๆนะคะ ถ้าป้ายไม่สวยก็ไม่เอา เพราะว่าบอนสีตอนนี้ราคาลง เราสามารถเลือกที่จะซื้อต้นลายสวยๆได้ในราคาที่ไม่แพง นี่นะคะ เป็นโอกาสดีนะคะ ของคนที่อยากเก็บบอนสีต้นสวยๆ เอาไว้ตั้งแม่ เอาไว้เลี้ยงดู เป็นโอกาสดี เพราะว่าราคาไม่แพงเลยช่วงนี้ แล้วก็เราสามารถซื้อลายสวยๆได้ ด่างสวยๆได้ในราคาหลักร้อย ถ้าอย่างนี้นะคะ ถ้าขายแบบเนี้ย สวยๆแบบเนี้ย ก็จะอยู่ในราคาที่สองร้อยห้าสิบ สำหรับทรัพย์เจริญนะคะ ที่แดงๆแบบนี้นะ แต่ถ้าป้ายนิดเดียวอย่างเงี้ย ส่วนเราจะขายแค่ร้อยเดียว เราจะขายตามตามความสวยนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจสามารถโทรมาที่เบอร์ที่แปะไว้ที่โพสต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะเบอร์ไว้ในคลิปวิดีโอเลยนะคะ โทรมาได้นะคะ ทางสวนกำลังเร่งทำจำนวนอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ